มูมู้ ฟ้าลั่นรักจะ on air แล้วมัวทำอะไรอยู่ ยังไม่เห็นรีวิวซีรีส์เลย แป๊บเดียวนะ ขอกินข้าววันเกิดหน่อย คุณแฟนเลี้ยง
เมื่อกี้เธอสั่งอะไร
เอานี้ไป
ทันทานราเมงนะคะ เพิ่มหมูเพิ่มเส้นเพิ่มไข่ไหมคะ
ไม่
ทันทานหนึ่งค่ะ
เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่าหนึ่งค่ะ รับกุ้งเทมปุระทานเพิ่มด้วยไหมคะ
อะไรอะเอาปิ้งเหรอ เนี่ย
กุ้งเทมรับไหมคะ
คาราเกะเอาวะเอาคาราเกะ
อืม
ไข่นะคะ กุ้งรับไหมคะคุณลูกค้าไม่รับนะ
ไม่เอา
ไม่เอาครับ
ถ้าโควาซาบิยำสาหร่ายก็มีนะคะ
ข้าวยำสาหร่าย
ยำสาหร่าย รับเครื่องดื่มอะไรดีคะมีชาเขียวเย็นโค้กโค้กซีโร่น้ำเปล่าค่ะ
โค้กครับ
โค้ก
ชาเขียวเย็นมันมีแบบไม่หวานไหม
อันนี้ไม่มีน้ำตาลเลยค่ะคุณลูกค้าโค้กรับน้ำแข็งไหมคะ
โอเค
ขออนุญาตโทษในการออเดอร์นะคะ มีซารุหนึ่งค่ะ ข้าวแกงกะหรี่เพิ่มหมูหนึ่งนะคะอันทานหนึ่งเกี๊ยวซ่าหนึ่งค่ะ ไก่คาราเกะหนึ่งยำสาหร่ายหนึ่งโค้กหนึ่งนะคะ ชาเขียวเย็นหนึ่งแล้วก็น้ำแข็งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเชิญนั่งรับประทานอาหารที่บาร์5บาร์6ได้เลยค่ะสำหรับที่เราทานเสร็จนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจมา 25 ปี รักนะครับ อวยยศร้านให้เขานิดหนึ่ง ร้านนี้ชื่อเอบิสึราเมน สาขา พัทยา อยู่ข้างในปั๊มบางจากนาเกลือ ถ้าวิ่งเข้าพัทยาอยู่ฝั่งซ้าย อยู่ตรงข้ามกับลุมพินีคอนโดทาวน์ สวัสดีครับ มูมูหมูแดงคุงในช่วง มูมู้ชวนดูซีรีส์วาย ฟ้าลั่นรัก จากนิยายขายดี ของคุณนักเขียนแบมแบม ที่มียอดอ่านออนไลน์ 1 ล้านครั้ง สู่ซีรีส์สุดฟิน ซีรีส์เรื่องนี้นะครับ เริ่ม on air ทุกวันอาทิตย์ เริ่มตอนแรกวันที่ 11 กันยายนที่จะถึงนี้แล้วนะครับ on air ทางช่อง 9 HD ช่อง 30 เวลา 5 ทุ่มตรง และรับชมย้อนหลัง ได้ที่ WeTV เวลาเที่ยงคืนเท่านั้น ผลิตโดยบริษัท safestudio จำกัด ควบคุมการผลิตโดย คุณกู่เอกสิทธิ์ตระกูลเกษมสุข เรื่องนี้กำกับการแสดงโดยคุณฉีกสกลเตียเจริญ เรื่องนี้มีเพลงประกอบด้วยนะครับของคุณดังพันกร ชื่อเพลงว่า เชื่อในเธอ เชื่อในรัก เดี๋ยวมูมู้จะเล่าให้ฟังว่า เรื่องย่อเรื่องนี้ เป็นอย่างไร และนักแสดงคือใครกันบ้าง เรื่องย่อ ซีรีส์ฟ้าลั่นรัก ฟ้าลั่นต้นข้าวชยุทธเชอร์เบตเจมส์ธนบูรณ์สองหนุ่มหล่อดาวเด่นของมหาวิทยาลัย กับความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นด้วยเซ็กแบบ Friends with Benefits เริ่มมีปัญหา เมื่อความสนุกแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวกลับกลายเป็น ความรักที่เกิดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่ทั้งคู่ไม่เคยคิดที่จะคบหากันกับใครอย่างจริงจัง แต่ฟ้าลั่นเมื่อรู้ใจตัวเองก็พยายามทำตามความรู้สึกของตัวเอง ต่างจากเชอร์เบตที่พยายามจะหลีกหนีความรู้สึกของตัวเองและกลัวการมีความรัก แม้แต่ปิ้นต๋อง พัชรพลเพื่อนสนิทของเชอร์เบตที่เมื่อรู้ความรู้สึกของเชอร์เบตก็พยายามช่วยให้เชอร์เบตก้าวข้ามความกลัวนี้ไปได้ แต่เรื่องกลับยิ่งวุ่นวาย เมื่อฟ้าลั่นเข้าใจผิด คิดว่าปริ้นเป็นปัญหาใหญ่ในความรักของเขา เพราะความสนิทที่เชอร์เบตมีให้ปริ้นมากกว่าเพื่อนคนไหน ทั้งที่ปริ้นเองก็มีคนรักอย่างเกียร์ วินกิติพลรู้อยู่แล้ว ปิง ริวดานุพลกับแก๊ปก้าวศิรวิทย์เพื่อนสนิทของฟ้าลั่นที่พยายามช่วยเหลือเพื่อนให้ประสบความสำเร็จในความรักครั้งนี้ แต่ก็เกิดปัญหาขึ้นในใจ เมื่อแก๊ปได้รู้ว่าปิงนั้นรู้สึกกับเขามากกว่าเพื่อนทำให้ทั้งคู่เริ่มสร้างกำแพงในใจระหว่างกัน เพื่อนสนิทอย่างฟ้าลั่นจึงต้องเข้ามาช่วยเพื่อนรักทั้งสอง ความจริงใจของฟ้าลั่นที่มีต่อเชอร์เบตทำให้เชอร์เบตสามารถทำลายกำแพงในหัวใจของตัวเองลงได้ และมั่นใจในความรักที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งสองกลับมาคบกันอย่างที่ใครก็ไม่อาจจะแทรกกลางความรักของทั้งคู่ได้ ติดตามได้ในฟ้าลั่นรัก มาทำความรู้จักกับนักแสดงซีรีส์ฟ้าลั่นรักกันเถอะครับ เกียร์ หนุ่มสุขุม สุภาพมาดดี ดีกรีเป็นประธานรุ่นคณะสถาปัตย์ รับบทโดยวินกิติพล แก๊ป คนที่ฟ้าลั่นสามารถปรึกษาได้ทุกเรื่อง เพราะเป็นคนละเอียดอ่อนและช่างสังเกต แม้ภายนอกจะดูไร้สาระ แต่เป็นคนที่จริงใจ รับบทโดยก้าวเสียรวิทย์ปริ้นเพื่อนสนิทคนเดียวของเชอร์เบต ตัวเล็ก น่ารัก อ่อนโยน ดูเป็นคุณชายตัวน้อยสมกับชื่อเขาแหละ รับบทโดยต๋อง พิรุธวัฒน์ฟ้าลั่นหนุ่มหล่อบ้านรวยหุ่นดี ดีกรีเดือนมหาวิทยาลัย ทั้งการเรียนกีฬาเก่งไปซะหมด เป็นหนุ่มหล่อในฝันที่ใครๆต้องการ รับบทโดยต้นข้าวชยุทธเชอร์เบตหนุ่มมาดเซอร์ดีกรีเดือนคณะ เล่นดนตรีก็เก่ง ร้องเพลงก็เพราะทำเอาสาวๆที่พบเห็นถึงกับใจละลายเลย รับบทโดยเจมส์ธนบูรณ์ พริ้งสาววายตัวแม่เจ้าของเพจคิวบอยที่ชอบจิ้นให้ผู้ชายรักกัน โดยเฉพาะฟารั่นกับเชอร์เบต รับบทโดยน้องเฟิร์นสิริกร ต้าเพื่อนสนิทของพริ้ง หนุ่มมาดกวนที่จะมาคอยสร้างสีสัน รับบทโดยน้องยิ้ววาริ ปิง หรือที่เพื่อนๆชอบเรียกว่า ปิงโง่ ด้วยความซื่อๆมึนๆ มองโลกในแง่ดีช่างพูด จนถูกฟ้าลั่นกับแก๊ปแกล้งอยู่บ่อยๆ รับบทโดย ริวณนุดล ความสัมพันธ์แบบ Friends with Benefit คือเพื่อนทางกายที่ไม่คิดที่จะผูกพันทางใจ แต่เรื่องของหัวใจ ใครจะไปห้ามได้ รอรับชมกันได้แล้วนะครับ ฟ้าลั่นรักทุกวันอาทิตย์ เรามาให้กำลังใจซีรีส์เรื่องนี้กันนะครับ ดูกันเยอะๆนะจ๊ะ มูมู้ ชวนดูซีรีส์วายการันตีว่าดีจริงๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Channel มูมู้ชวนดูซีรีส์วายกับมูมูหมูแดงคุง ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ติชมให้กำลังใจช่องของมูมูด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆ ที่จะเอามาลงต่อไปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ